สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้ มีความรู้สึกว่า คิดถึง ในหลวงนะคะ แล้วก็ คิดถึง การออกวงดนตรี ลูกทุ่งนักศึกษามหาวิทยาลัยเจ้าพระยา ซึ่งตลอดระยะเวลา 10 ปี 1 ทศวรรษที่เรา มีวงดนตรีมานะคะ ทุกครั้งที่เรา ขึ้นทำการแสดงเพลงแรกที่เราจะต้องเปิดวง โชว์วงเสมอก็คือเทิด พระเกียรติ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพร้อมทั้งพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์นะคะ กลับไปดูวิดีโอเมื่อไหร่ก็เลยมีความรู้สึกว่า บรรยายไม่ถูกจริงๆนะคะ แล้วก็ ทุกปีเราจะมีการ ได้รับเชิญจากจังหวัดนะคะ นครสวรรค์นี้ได้ไปร่วมทำการแสดง ในงาน วันพ่อแห่งชาติ นะคะ ก็ไม่คิดว่า ในปีนี้ จะเป็น ปีสุดท้ายที่เราจะได้ ทำการแสดงเพื่อ ถวายพระพรของพระองค์ท่านนะคะ ก็ รักพ่อหลวงที่สุดนะคะ ก็ฝากเพลงนี้ เตือนใจกับ คนไทยทุกคน นะคะ ให้รักสามัคคีกันตลอดไปก็แล้วกันนะคะ ล้นเกล้า เผ่าไทย ศูนย์รวมใจคนไทยทั้ง ชาติ ขอ อภิวาทเบื้องบาทองค์ภูมิพล ยามใดไพร่ฟ้า ชาวประชายากจน ทรงห่วง กังวล ดังหยาดฝนชโลมพื้นลา ถึงว่า ป่าดงพลือภัยพงทรงสู้ดันดน ถึงกายมองมน แดดฝนไม่คิดนำพา ร่วมสุขร่วมทุกข์ทุกข์หรือสุขมีมา ทรงแผ่เมตตาให้ชาวประชาชื่นใจ มิ่งขวัญดวงใจชาวไทยทั้งพ้อง ทอแสงเรืองรองผุดพองดังร่มโพ ใหญ่ พระบารมี เป็นที่ลือขานนานไกล ข้าบาทภูมิใจ ล้นเกล้าเผ่าไทยแห่งวง จักรี เหนือยิ่งสิ่งใด เหนือดวงใจชาวไทยรักยิ่ง เหมือนเป็นขวัญมิ่ง พักพิงยามทุกภัยมี ชาวไทยแห่นห่วงยิ่งกว่าดวงชีวี แม้นใครคิดย่ำยีใต้ฝ่าธุลี ขอพลีชีพแทน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า อาจารย์ภาสกร ลักกรัด และวงดนตรีลูกทุ่งนักศึกษามหาวิทยาลัยเจ้าพระยา จังหวัดนครสวรรค์